ดีจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็สวัสดีกันอยู่ในป่าอีกแล้วจ้าพี่น้อง มื้อนี้พามาเก็บเห็ดอีกแล้วจ้ะ หลังจากฝนตก มีแดดลำลีลำไร มีแดดนิด มีแดดนิดหน่อยพี่น้องจ้า ก็เลยเข้าป่าพี่น้อง ฝนเพิ่งหยุดไปจ้ะ ฝนตกเบิดมื้อจ้ะพี่น้อง มาสำรวจ มื้อนี้พามาเก็บเห็ดหูหนูคือเก่าจ้ะ ช่วงนี้สิมีแต่เห็ดหูหนูออกเนาะพี่น้องจ้ะ ปอกับทุกคนก็เหลือกตาหาเห็ดพร้อมจ้ะพี่น้อง ไปเลยจ้าจ้า พี่น้องจ๋า วันนี้พามาเก็บเห็ดหูหนู ดูพี่น้องนี่ เห็ดหูหนูหลังฝนตกจ้ะพี่น้อง ฝนตกทั้งวันเลย ดูดิ เขาเปื่อยมากเลย ฝนตกคักตกแน่โพดพี่น้อง ฉ่ำจนเปื่อย แต่ก็สวยอยู่จ้ะ นี่ หลังฝนตก แดดลำลีลำ พี่น้อง นี่ แดดส่องมางามพอดีเลย ฝนตกหลาย เห็ดหูหนูก็เปื่อยพี่น้องจ้า ฉ่ำเลยจ้ะ ออกเยอะมากเลยพี่น้องจ้า นี่คือพามาป่าใหญ่จ้ะ ป่าเห็ดหูหนูโดยเฉพาะเลยจ้ะพี่น้อง ทั้งป่าเลยพี่น้อง โอ้โอ้โอ้ จ้ะ กำลังงาม หน้าฝนก็ออก หน้าหนาวก็ออก หิมะมาก็ออก เห็ดหูหนูนี่พี่น้อง ดูดิ เต็มเลย งามงาม สีสันสดใส ฟ้าวเก็บไปพี่น้อง ฝนสิตกห่ำจ้ะ เยอรมัน ฟ้าวเก็บ ฝนสิตกห่ำพี่น้องจ้ะ ฝนดีคักจ้ะ ช่วงนี้ ตกได้ทุกวันฝน สิได้มาป่าทีก็รอวันหยุดพี่น้อง ทำงานไปพร้อมจ้ะ งาม จุ๊บ นี่ ก็ต้อมานี่หมาน้อยมาพร้อมพี่น้องจ้ะ ว้าว ดูช่อนี้ ช่อนี้งามงามจ้ะพี่น้อง งามคักจ้ะ ดูดิ สีสดใสมาก ฝนตก ดู งามจ้ะ นี่เป็นไข่เต็มเลยพี่น้องจ้ะ ไข่ตะปุกตะปิ๊บ ไข่น้อยๆ อยู่จ้ะ เอาไว้ก่อน อันนี้น้อย นี่จ้ะ นี่ขอนนี่พี่น้องจ้ะ ว้าว โอ้โห ไม้ไผ่ ป่าเห็ดหูหนู ป่าเห็ดเผิ้งหวานก็อีกหม่องหนึ่งพี่น้อง เจอแล้ว เขายังบ่ขึ้นหลายเนาะพี่น้อง มีทุกขอน ว้าว ไปพี่น้องหากันต่อจ้ะ เจอขอนไม้อะไรก็เดินใส่ นี่ดูสิ ว้าว น้องนะ นี่จ้ะ งามจริงๆ เลยอะ ว้าว ดูเลย ป๊าด สุดยอดเลย นี่ข้างหลังเลย งามงามพี่น้องจ้า เก็บจะเก็บ แห้งมั่งก็มี แสดงว่าเขาขึ้นโดนแล้ว สาวโคราช ช่วงกลับเมืองไทยเนาะพี่น้อง ช่วงหิมะตก ช่วงที่มีหิมะ สาวโคราชกลับเมืองไทย ก็เลยบ่ได้มาเก็บ อันนี้ช่วงหน้าฝน เขาขึ้นมาใหม่จ้ะ ถ้าขึ้น ค่าเห็ดหูหนูขึ้นในต้นช่อพุ่มพี่น้อง สีเขาสิสวยแบบนี้จ้ะ สีเขาสิบ่ดำ ถ้าเขาขึ้นอีกไม้ชนิดหนึ่ง เขาจะออกเป็นสีดำ ไม้ชนิดนั้น มันสิมียาง โอ้ ดู ดูตรงนี้ ว้าว ดูดิพี่น้อง ตาย งามแท้ เธอ งามงาม ฟ้าวเก็บ ฝนสิตกค่ำ ฝนตกมื้อเช้า หยุดไปแล้วพี่น้อง นี่ช่วงบ่าย ฝนหยุดก็เลยเข้าป่าเก็บเห็ด สวยจนไม่มีคำบรรยาย โอ้ย มุดไปฝั่งนู้น